สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลาภผลพูนทวีงวดวันที่ 2 มกราคม ให้เลขเด่น 0 3 8 เลขชุด 2 ตัว 05 07 09 35 37 39 85 87 89 ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขเด่น 2 เข้าหลักหน่วยล่าง 9 เข้าหลัก 10 บน เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ 2 มกราคม ให้เลขเด่น 4 6 เลขชุด 2 ตัว 42 45 47 49 62 64 65 67 เลขชุด 3 ตัว 6 4 7 ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขเด่น 5 เข้าหลัก 10 ล่าง โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 2 มกราคม ให้เลขเด่นบน 3 8 เลขชุด 2 ตัว 31 34 37 39 81 84 87 89 เลขชุด 3 ตัว 531 037 281 487 ระวังชุดเบิ้ล 3388 ล่างให้เด่น 2 กับ 6 เลขชุด 2 ตัวล่าง 20 24 25 28 60 64 65 68 ระวังชุดเบิ้ล 2266 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ